เทิงสิเบิ่งบอล เทิงสิปิ้ง เอ้า ไม่ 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 ไม่
ปิ้งกินสองสามคนก็พออยู่ดอก พอกินอยู่ดอก มื้อนี้ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง โอ้ย แม่ เป็นตาแซ่บเนาะ <laughs> ผู้ใดมัก นี่เด้อ ซี้นเด้อพี่น้อง ซี้นผู้ใดมัก โอ้
เอาบ่มี เออ ขี้เถ้าก็บ่มี
เอาพี่น้อง โอ้ย นะ เป็นตาแซ่บเนาะ
มุ่งมั่นคักแท้
โอ้ย เอา เอา
เทิงสิปิ้ง เทิงสิเบิ่งบอลพุ้นน่ะ
บอลก็มีบอล โอ้
เทิงสิเบิ่งบอล เทิงสิปิ้ง เอ้า ไม่ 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 อะไร ข้าแต่เบิ่งบอลล่ะ
อ๋อ
เบิ่งบอลกับจี่ไปนำแม่หมอนี่
เอา เอา โอ้
คาดว่าสกอร์เท่าใดก็
สกอร์คู่นี้บ่
3-1 บ่ได้นี่
ประมาณใน 3-1 3
เขาว่า 4-0 โอ้ย ไฟแฮงโพด พอ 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 ไฟแฮงโพด <laughs> พอได้กินอยู่ พอแซ่บพอนัวอยู่
เออ
กำลังดี เนื้อกำลังดี สกอร์เท่าไหร่ล่ะ 4-0 เหรอ
2-0 ตั้งละ 0
โอเค
เอา บ่ไหม้ปานใดดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ บ่ไหม้ บ่ไหม้ <laughs> ยัง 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 โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้อง นี่ละละ หน้าหนาว หน้าหนาวพี่น้อง มันต้องย่าง ย่างซี้น ย่าง <laughs> เอา
หายแล้วเนาะ เจ็บมืออีก เจ็บมือ มันฮ้อน
ฮ้อนเลย ปกติคือเคยเห็นจับประจำอยู่นะ
เออ บอกบ่ได้เด้ มันบ่มีคาถาแล้ว คาถายังเสื่อมแล้ว
เออ เอา เอา โอ้ย มันฮ้อน
ข้าวจี่ทาไข่ติ
เออ เอาใส่น้ำปลาสักหน่อยนะ ลืมไปว่าใส่เกลือไปแล้ว น่าจะเค็มอยู่ <laughs> เอา ใส่ก็ใส่ผง เฮ้ย แบบสูตรบ้านๆเนาะ ค่อยๆ ล่นใส่เลย โอ้โห พี่น้อง ปกติก็จะเอาจีจุ่มเลย จุ่มเลย จุ่มมา เดี๋ยวเฮาไปราดเอา <laughs> ให้มันได้คลาสสิก ให้สไตล์คลาสสิก
หนูๆ น้องๆ อย่าลอกเลียนแบบเด้อ <laughs> เมื่อกี้เขาฝึกวิทยายุทธมา 100 ปีแล้ว
<laughs> โอ้ อย่าเลียนแบบเด้อพี่น้องเด้อ เด็กน้อยหนู มันฮ้อน มันฮ้อน
<laughs> จริงๆ บ่แม่นน้ำตาไหล น้ำตาเล็ด น้ำตาไหลเลยบ่
จังหวะแล้ว
อิสมือ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย อ้าย
โอ้ย
ย่านมัน เอ้า มันสิสุกก่อนนะ ไข่มัน
นึกในใจกินได้บ่เนาะบาดนี้
<laughs> เพราะมื้อนี้เฮาเฮ็ดสองสามเมนูรวมกันเลยนี่ เพราะว่าทั้งย่างซี้นเนาะ
เฮาว่ามันต้องเค็มแน่นอน โต
เค็ม เค็ม
โตเชื่อเฮาบ่
แม่นอยู่
บ่ได้แม่นเค็มมันย้อนอื่น ย้อนขี้มือตัว
ขี้มือเฮาเว้ย <laughs> แม่นอยู่เด้เนาะ <laughs> โอ้ย เอาจังได๋เนาะ เฮ็ดบ้านๆ เลย
เชฟไส้บอกกูบ่กินนำมึงดอก
เชฟไส้ เดี๋ยวเป่าร้อยกินก่อน แม่ถ่ากันก่อน ครับ โอ้ย
โอ้
เอา ไอ้หนู กินไหมข้าวจี่
<laughs>
เอาเลย วัยรุ่น วัยรุ่นยุคใหม่กินข้าวจี่
เอาไปมา ไม่เป็น สีสันเป็นน่ากินตัวนี้
เป็นตาน่ากิน ปานพิซซ่าเนาะแม่นเนาะ โอ้ย ปาน เอาใส่แสง
สีสัน โอ้ พี่น้องเอ้ย
โอ้ย พี่น้อง
สีสันบ่แม่นสีสันเด้ อันรูปร่างหน้าตาอาจสิอัปลักษณ์
แม่นอยู่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้โห พี่น้อง ปานไอ้นั่นก็เฮ้ย พิซซ่าเว้ย
เออ แต่รสชาตินี่บ่ต้องพูดถึงพี่น้อง
บ่ต้องพูดถึงเนาะ เค็มขี้มือเว้ย <laughs> เฮ้ย เอา โอ้ย มันเหี่ยว ไอ้มื้อนี้อาจสิเผ็ดนะ เพราะมันเผ็ด เอาไว้ส่ำนี้เลย
บ้านนอก บ้านนอกเฮาบ่ต้องกินหยังมากมาย
มันยังเป็นตอนๆ สิเลย ปลาแดก กึบ
หนาวคักเนาะ ช่วงนี้ว่า
ตามด้วยน้ำปลา
ขณะนี้บอลไทยนำไป 3-0 แล้ว
<laughs> เอา ขาดบ่ได้ ของแซ่บ สิหยิบเหล้ามาใส่
โอ้
โอ้ นี่เด้อ หมอนี่ มื้อนี้มีเมนู มีแถมเด้อ มะกอกพี่น้อง อื้อหือ
เห็นวิสกี้เป็นน้ำปลาไปเลย
น้ำปลา มื้อนี้บ่ได้ โอ้ย พี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ พอดีไปพ้อมะขาม โอ้ ใส่มะขามจักหน่อย <laughs> ใส่ทีหลัง เอา เอา กินข้าว กินข้าว <laughs> พี่น้องเอ้ย แซ่บแน่นอน นี่พี่น้อง เอา
โอเคพี่น้อง เรียบร้อย เมนูเด็ด เมนูเด็ด
โอ้ย
หากินยากเด้มื้อนี้ <laughs> หน้าตาอาจจะไม่สลัดสดสวย แต่รสชาติ 5 ดาวเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย ขอกันด้วย กินยา
โดยบ่าวนครพนมพี่น้อง อากาศหนาว
นะพี่น้อง เชฟไส้ก็ยังบ่ได้ออกมา
โอเค
ข้าวจี่ ข้าวจี่พี่น้อง ข้าวจี่ ตำบักหุ่ง เอ้ย ตำบักไอ้ถั่วพี่น้อง ใส่ใบขิง <laughs> ตามด้วย